ถึงโรงเรียนแล้วเนี่ย เอา ทักทาย FC ซะหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไง นอนอิ่มไหม อาย ดูทำหน้าทำตา นอนอิ่มเปล่า
อืม
ชึบชึบชึบ ชึบ อันเนี้ย อันเนี้ยนอนอิ่มเปล่า อิ่ม สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
นะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
ก่อนเข้าโรงเรียน ตั้งใจเรียนกันนะ ได้ยินเปล่า
ได้ยิน
เนี่ย สองคนเนี่ยเดี๋ยวปสองแล้วเนี่ย โฟกัส ไหน นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งเชียงนั่ง นั่งเรียงเรียงกันดีๆเด้ เอาเร็วๆมา เร็วจะลงรถแล้วนี่ ตั้งใจเรียนกันนะ อันนี้ปหนึ่งน้องโฟกัส อันนาปสองอาโปปสอง อันนี้เป็น คู่แฝด จอมแสบ อันนี้คนเล็ก อนุบาล ไหน อนุบาลอะไร
สอง
อนุบาลอะไร
อนุบาลสอง
อนุบาลสองค่ะ พูดเพราะๆจะได้น่ารักน่ารัก
อนุบาลสองค่ะ
อ่ะ bye bye เข้าเรียนแล้ว ตั้งใจเรียนกันทุกคน อ่ะโอเคนะ โฟกัส bye bye แล้ว สวัสดีค่ะ เร็วๆ
สวัสดีค่ะ
อ่ะตั้งใจเรียนกันนะป๊าป๊าจะไปทำงานแล้ว bye bye ค่ะ